สวัสดีครับ มื้อนี้ครัวซาตานนี่พามาเฮ็ดหมกหนูพุกใหญ่ใส่หยวกกล้วยครับ นี่ครับ หนูตัวใหญ่ๆเลย อันนี้สั่งทางเพจ Facebook เพิ่นก็ได้ครับ สุปกรณ์หนูพุกใหญ่ยโสธรครับ ได้มาสองตัวครับ เพิ่นแพ็คอย่างดีเลยครับ แช่แข็งแพ็คมาอย่างดีครับ อันนี้ก็หยวกกล้วยครับนี่ หยวกกล้วยหน่อยไปหน่อยอยู่ครับ หนูตัวใหญ่ กระเทียมหอมแดงครับ พริกลูกโดดครับ พริกแห้ง ใบมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็ใบแมงลักครับ เราก็สิมาเริ่มหั่นหนูนะครับ อันนี้ก็เป็นหนูฟาร์มเพิ่นล่ะครับ หนูเลี้ยง มันดีดี มันหลาย ตัวละ 8 ขีด หั่นเอาเป็นชิ้น แล้วแต่มักเลยครับ ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ ผู้ใดที่มาอยู่ภาคกลางนี่สิรู้ว่าหนูนี่มันหายากอยู่ครับ ส่วนมากที่เพิ่นหามาขายนำตลาดสิเป็นหนูนา แล้วเพิ่นก็ถลกหนังออกมาขายครับ หนังบ่ได้เอาไว้จั่งซี้เด้ แล้วก็มีแต่ตัวน้อยๆครับ ตัวใหญ่ๆนี่หายากครับ ก็ต้องได้ซื้อได้สั่งเอาล่ะครับ จั่งสิได้ ครับ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็สิมาเตรียมหยวกกล้วยบัดนี้ ใส่น้ำ ใส่เกลือครับ ใส่เกลือเพราะว่าหยวกกล้วยถ้าเราหั่นลงใส่น้ำแล้วมันสิบ่แหล่บ่เขียวนะครับ คนน้ำกับเกลือให้มันเข้ากันครับ หั่นหยวกกล้วยครับ พอหั่นแล้วผมก็สิเอาไปตำอีก ก็บ่ได้ตำละเอียดดอกครับ ตำพอหยาบๆนี่แหละครับ เอาใยมันออกเด้อครับ พอหั่นแล้วเราก็ดึงใยมันออก ใยมันหลายอยู่ครับ ตำเลยครับ ตำหยวกกล้วย คิดอยากกินแต่โดนแล้วล่ะ ไอ้หมกหนูใส่หยวกกล้วยนี่ แต่หยวกมันหายากครับ อันนี้ก็บ่แม่นหยวกต้นใหญ่ มันเป็นต้นกล้วยต้นน้อยครับ ก็เลยได้ส่ำนี้ ที่จริงมันต้องใส่หยวกหลายกว่านี้ครับ แล้วต่อไปสิมาเตรียมเครื่องครับ เครื่องที่เราสิตำ ตำแล้วมาคลุกเคล้า ปรุงรส แล้วก็เฮ็ดห่อหมกครับ ครับ พอได้หั่นเสร็จแล้ว เราก็สิมาตำครับ ใส่เกลือไปก่อนครับ เกลือไปช้อนหนึ่ง ตำพริกแห้งก่อนครับ ที่เหลือก็ใส่ตามลงไปเลยครับ ตำให้ละเอียดเลยเด้อครับ มันสิได้เข้าในเนื้อหนูดี เตรียมปรุงนะครับบัดนี้ ตำเสร็จเรียบร้อยก็สิมาเตรียมปรุง แล้วก็สิมาคลุกเคล้า นี่ครับ พริกลูกโดด บ่ได้ตำใส่นำหมู่เลยครับ ใส่แยกต่างหาก ปรุงรสเลยครับ ปลาร้าครับ ผงนัวครับ น้ำปลา ปิดท้ายด้วยเกลืออีกหน่อยหนึ่งครับ ครับ ปรุงเรียบร้อยแล้วก็สิคลุกเคล้าเลยครับ คลุกให้มันเข้ากันเลยครับ ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ ครับ ปิดท้ายด้วยใบแมงลักครับ ใส่ใบแมงลักก็คลุกเคล้าอีกหน่อยหนึ่งครับ ให้มันทั่วๆ กัน แล้วก็สิมาเริ่มเตรียมที่จะห่อหมกแล้วครับ เริ่มห่อเลยครับ ใบตองผมก็ลนไฟเรียบร้อยแล้วครับ มันจั่งสิได้อ่อน สิได้นิ่ม บ่แตก บ่ฉีก ห่อไปเรื่อยๆ ครับ มาเบิ่งครับว่ามันสิได้จักหมก หนูพุกตัวหนึ่งอะ หนูพุกใหญ่ตัวหนึ่ง ได้สี่หมกแล้ว ก็สิได้ประมาณหกหมกแหละครับ มีหมกน้อยหมกใหญ่ ห่อหมกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สิเอาไปนึ่งครับ นึ่งจักประมาณจัก 45 นาทีครับ เพราะว่าหนูมันบ่น่าจะเหนียวครับ นี่ห่อเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมนึ่งเลยครับ อีกอย่างหนึ่งข้อดีของหนูเลี้ยง เนื้อมันก็สินิ่มครับ มันบ่เหนียว เวลาเรานึ่ง มันก็สิได้ลดลง บ่ได้ใช้เวลาโดน 45 นาทีพอครับ 45 นาทีผ่านไปครับ สุกพอดีครับ สุกแล้ว พร้อมแซ่บแล้วครับ มาครับ กินข้าวนำกันครับ น้ำหน่อยหนึ่ง ข้าวเหนียวจ้ำคือสิแซ่บครับ หมกหนูพุกใหญ่ใส่หยวกกล้วยครับ มาครับ มากินข้าวนำกันครับ